เก็บชั่วโมงกัน เวลาบ่ฮอด เข้ามาแม่หมา รถสิชนมึงเด้
ที่ไหนฮะ มันสิ
ตัดหญ้าหน้าบ้านก่อน
ไปเลย
โอ้ ฝนตกดีหลาย
ไม่
เข้าไปข้างในไป เร็วๆ เข้ามานี่ เออ โอ๊ย หมาตัวนี้นะ มา เบิ่งบรรยากาศ เก็บชั่วโมงก่อน หัดถ่าย ถ่ายไปทั่วทีป <laughs> โอ้ย ฝนตกหญ้าเขียวแฮง เย็นสบายดีมื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ หัดอันถ่ายเก็บชั่วโมงซื่อๆ ค่ะ ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว คุณแม่สายเพชรอุดร สงสัยอยากออกไปเลาะ ใจเย็นๆ เด้อ อ้าย อย่าไปหาเสาติล่ะ อยากออกไปเที่ยวข้างนอกบ่ หึ มาลุ้นเบิ่ง สิได้ตัว แต่ว่า เป็นตาได้ตัวแม่หรือตัวผู้ แต่ว่าท้องก่อนหน้านั้นน่ะเป็นตัวผู้ ท้องนี่ก็จะอารมณ์บ่ค่อยดุร้ายปานใด จะได้ตัวแม่นำเขาบ่ <laughs> ของ 10 เดือนเตรียมแล้วค่ะ ใช่บังเนาะ สวยปะ หันหน้ามานี่เร็ว บัง โนลูไปเลย ใช่บังดูนม ไข่ปะ ใช่บังดู นมไข่บ่หันเบิ่งจังไหนนม ยังคันไข่บ่เนี่ยมันยังเหี่ยวอยู่ มันต้องไข่ก่อนบ่มันจังสิคลอด จังไหน โอ้ บ่ออกไปลงน้ำดอกมือนี่ หนาว อากาศเย็นฝนตก ช่างหนาวเด้อ หาหนาวมานี่หน่อย ถอยไปอีกไป แล้วพ่อใหญ่สุก ตัดหญ้าอยู่ เอาไว้กิน ข้างหน้ามานี่ เดี๋ยวจักหน่อยยังสิอาบน้ำให้ มีผู้ชมหนึ่งคนผู้ใดน้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ มาเฝ้าเบิ่งควาย มาเบิ่งมายามแต่ยังบ่เป็นตาคันออกลูกดอก <laughs> โอ๊ยเสียงตัดหญ้ากับเสียงดังดัง <laughs> แม่ท้องแก่ค่ะ แต่บ่ทันได้ออกดอก ยังบ่ทันได้นมไข่อยู่ เพิ่งสิ10 เดือนเต็ม คิดว่า เดา เดา อื้อ หันหน้ามานี่หน่อย หันหน้ามาหน่อยหน่อยสิ มื้อนี้บ่ได้พาออกไปเลาะเลย ฝนมันตก คนก็คร้าน ควายก็คร้านมื้อนี้ จักสิไปไสดี บึงกาฬฝนตกคัก พายุเข้าฮอดวันที่7จนน้ำสิเต็มหนองสระล่ะ ถ้า10 เดือนแล้ว มันจะออกจักเดือน 10 เดือนครึ่งบ่ แต่ว่าท้องมันจะเป็นต่ำๆลงจักหน่อย กลมๆอยู่ข้างใต้มัน ยิ้มสวยๆใส่กล้องหน่อยเร็วๆ ได้ยินไหม <laughs> อีอ้วนเอ้ย ปกติหลังมันจะบ่ต่ำขนาดนี้ สงสัยท้องมัน กลมบ่ เดี๋ยวสิมาไลฟ์ใหม่ มื้อนี้มาเก็บชั่วโมงการไลฟ์ก่อน เวลาบ่ฮอด <laughs> กำลังหัดเฮ็ด ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เด้ มื้อละ5 นาที 10 นาทีก็พอแล้ว เออ เสียงเครื่องตัดหญ้าเงียบแล้ว สบายหูจักหน่อยหนึ่ง อากาศดีแรง ฝนตก เป็นตานอนวัน บ่เหมาะสำหรับการเฮ็ดเวียก อยากนอนบ่คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น ฮะ <laughs> บ่อยากปล่อยออกไปข้างนอก ท้องแก่แล้ว ย้านมันแล่น ขังอย่างเดียวเลย กำลังลุ้นอยู่ อยากให้ได้ตัวแม่แหน่ ลูกตัวแรกได้ตัว เอ้ย ลูกตัวเมื่อกี้ซั้นดอก ได้ตัวผู้ ลูกตัวนี้สิเป็นตัวแม่บ่ รู้รู้ให้จับพร้อม มันอยากออกไปข้างนอก <laughs> อยากออกไปข้างนอกติ ขี้คร้านบ่ มื้อนี้บ่มัน <laughs> ขี้คร้านจูง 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 เดี๋ยวมื้อนี้ไลฟ์ส่ำนี้พอ เดี๋ยวสิมาเก็บชั่วโมงใหม่จ้ะ บ๊ายบายค่ะ